เอาละครับเราจะไปที่คุณไก่ธนโชติ รัตนโกเศศซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการภาคอีสานของบริษัทกลางนะครับตอนนี้ก็อยู่จังหวัดนครราชสีมาวันนี้ก็จะมีประเด็นที่แถวสิรินธรพิบูล
ครับ ครับ อืม
นะฮะเป็นประเด็นที่อุบัติเหตุที่มาเตือนภัยกันคุณทุกๆวันนะครับตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลังประสานไปที่คุณไก่ธนโชตินะครับ
ครับ
เพื่อที่จะรายงานนะฮะว่ามีอุบัติเหตุอย่างไรนะครับไปที่คุณไก่กันเลยครับสวัสดีครับคุณไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์สุชัยสวัสดีครับอาจารย์รัชพรและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับ เอ่อวันนี้มีเรื่องแถวสิรินธรเป็นยังไงครับ
ครับเป็นเคสอุทาหรณ์นะครับเกิดเหตุตั้งแต่วันที่สิบธันวาวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับช่วงเวลาโปรเปพอดีนะครับ
เย็นเย็น อืม
เป็นอุบัติเหตุรถเก๋งนะครับ เฉี่ยวชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อนะครับ
ครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บห้ารายนะครับในจำนวนนี้นะครับมีสาหัสสองรายนะครับ
โอ้โห ฮะ
สถานที่เกิดเหตุนะครับเป็นถนนระหว่างอำเภอพิบูลมังสาหารกับสิรินธรนะครับเป็นช่วงรอยต่อนะครับทั้งอำเภอก็เกิดเหตุขาจะมาทางอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับเลย
ครับ
อืม
พัทยาน้อยมา
ครับเป็นขาเข้า
ก่อนถึงตำบลดอนจิกนะครับ พฤติการก็คืออ่าทางรถเก๋งโตโยต้ารุ่นคัมรี่เนี่ยนะฮะทะเบียนยอผู้หญิงฝอฝาเนี่ยแปดเก้าเจ็ดสองกรุงเทพนะครับขับรถกลับจากไปเที่ยวนะครับแถว
ครับ
อืม
โขงเจียมสิรินธรเนี่ยครับ
ครับ
ทราบชื่อคนขับชื่อนายธนาทิพย์นะครับอายุประมาณสามสิบปีนะครับ
โอ้
ด้านหน้ารถนี่ก็มีนั่งสองคนนะครับอีกคนหนึ่งชื่อนายเครื่องยนต์นะครับ
ครับ
ส่วนด้านหลังเนี่ยนั่งสามคนฮะเป็นชายสามแล้วก็
โอ้นั่งเต็มรถเลย
เป็นชายหนึ่งหญิงสองคนนะครับ
อืม
ครับ
ระหว่างขับมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ มีรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยนะครับ จากคำจากการสอบถามหน่วยกู้ภัยนะครับ ของเจียมทราบว่ารถบรรทุกเนี่ย ที่ขับอยู่ด้านหน้าเนี่ยได้ขับจะเลี้ยวกลับรถนะครับ
จะยูเทิร์น
ที่ตีวงกว้างยูเทิร์นใช่ครับ ครับในลักษณะยูเทิร์นนะครับรถเก๋งมาด้วยความเร็วสูงก็เลยจะเบรกหรือหลบไม่ทันนะครับก็เลยเฉี่ยวชนด้านท้ายนะครับ
โอ้ย ครับ
เป็นเหตุได้รับบาดเจ็บทั้งห้าคนนะครับถูกนำส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์
โอ
อืม
นะครับในที่นี้มีสองคนที่บาดเจ็บสาหัส
้ ครับ
คนหนึ่งก็ได้รับการผ่าตัดสมองไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างพักฟื้นอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ
ครับ
ครับ
ได้คนหนึ่งชื่อนางสาวเปรมิกาอายุน่าจะอยู่ประมาณไม่เกินมัธยมปลายนะครับ
อืม
อันนี้ยังอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ครับยังยังหนัก นะครับ
อืม
ก็ คดีก็อยู่ในระหว่างสอบสวนของพนักงานสอบสวนนะครับทีนี้สาเหตุเนี่ยนะครับจากการวิเคราะห์นะครับ
ครับ
จากหน่วยงานและกู้ภัยนะครับ
ครับ
รถเก๋งเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดครับเป็นมาจากกรุงเทพนะครับมาเที่ยว้
โอ
นะครับในช่วงวันหยุดนะครับไม่ชำนาญเส้นทางนะครับ
โอ้แม่ ฮะ
แล้วก็มีการใช้ความเร็วสูงนะครับซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุหลักๆของการเกิดเหตุ
โอ้โฮดูภาพอืม
และก็ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเวลาโพล้เพล้นะครับ
ครับ
ประมาณ
การทัศนวิสัยในการมองเห็นนี่ย่อมย่อม
หกโมงเย็น
โอ
อืม
้
ย่อมแคบลงแน่นอนนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
แล้วก็รถบรรทุกหนักเนี่ยตีวงมันต้องตีวงกว้างเนาะขนาด
ใช่ครับ ตีวง
ด้วย
อืม
กว้าง
ความเร็วและน้ำหนักของรถเนี่ยเขาอาจจะช้านิดนึงนะครับทำให้
อืม
อืม
รถที่มาเร็ว หลบไม่ทันและเขาก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยวได้ได้รวดเร็วนะครับทำให้
ครับ
ครับ
อุบัติเหตุครับ ก็จึงฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับก็ในเวลาค่ำคืนหรือกรณีที่ท่านไม่ชำนาญเส้นทางนะครับ
อย่าขับเร็ว
ก็ให้ใช้ความเร็วต่ำนะครับเปิดไฟส่องสว่างนะครับ
อืม
ตรงนั้นแสงสว่างเป็นไงบ้างครับ เอ่อ ส แสงสว่างจากเสาไฟฟ้า
ตรงตรงจุดนั้นน่าจะเป็นไม่มีแสงสว่างครับมันจะเป็น
ไม่มีแสงสว่างด้วย
มันจะมีช่วง
แต่มันโพล้เพล้ไงคุณนพพร ยังไม่มืดไม่สว่าง
ช่วงหนึ่งที่มีแสงสว่างและหมดไปแล้วนะครับ
ครับ
อืม
ช่วงเวลาโพล้เพล้พอดีนะครับก็
อืม
ทำให้มองเห็นยากนะครับ
ครับ ตรง ตรงที่ยูเทิร์นนี่เขาได้มีการทำให้ถนนเล็กลงไหมครับ คือปกติแล้วเวลายูเทิร์นนี่เขาจะ ด้านขวานี่เขาจะทำให้
ต้องมีการใช่ครับมันต้องทำเป็นสไลด์เข้าไป
ใช่ ให้เพื่อที่จะให้พื้นที่กว้างขึ้นในการยูเทิร์น
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ตรงนี้เขาทำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
นั้นผมไม่แน่ใจนะครับว่าว่า
ครับ
จำไม่ได้
อื
<laughs> นะครับจะเป็นจุดยูเทิร์นนะครับ
ม แต่รถบรรทุกก็ใหญ่
ครับผมแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญนะครับเรื่องเข็มขัดนิรภัยนี้ยังยังยังมีปัญหาสำหรับผู้โดยสารเนาะ
ครับ
เราจะเห็นแต่ในด้านหน้าที่เขาคาดเข็มขัดนิรภัยกัน
อา
แต่ด้านหลังเนี่ยสองสามคนยังไม่ได้คาดพอเกิดอุบัติเหตุด้วย
ไม่ค่อยคาดกัน
ความเร็วความเร่งของตัวรถนะครับ
ครับ
ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยกระเด็นกระดอนนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าวก็
อืม ครับ
ฝากไว้นะครับว่าถ้ามีเข็มขัดก็รัดนะครับ
ครับ ครับ
อ๋ออันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากอาสาสมัครกู้ภัยโขงเจียมนะครับที่ได้
ครับ
อาสาสมัครกู้ภัยโขงเจียมนะครับ
ให้ข้อมูล
เห็นจะฝากท้ายเรื่องบริษัทกลาง ที่ได้ร่วมกับ Lotus เหรอครับ คุณไก่ครับ
อ๋อว่าอันนี้ต้องขอแสดงความ อ๋อเสียดายมากที่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะกระชั้นชิด
ครับ ใช่
เป็นกิจกรรมสวมหมวกให้น้องนะครับโดยทางบริษัทกลาง
ครับ
นะครับร่วมกับทางเทสโก้โลตัสเอ็กต้านะครับ
ครับ
อุบลราชธานีนะครับจัดกิจกรรมวันเด็กเมื่อวันเสาร์ที่เก้าที่ผ่านมานะครับโดยมอบหมวกนิรภัย
ครับ
โอ
อา
้
นะครับที่รูปร่างสวยงามทีเดียวนะครับอาจารย์
ครับ
หมวกเด็กน่ารักเลยครับ
อืม
อาจารย์ <laughs> ครับจำนวนหนึ่งร้อยใบนะ
ครับ โอ
โอ
ครับ
้
้
ที่อุบลนะครับได้สวมใส่ซึ่ง
ครับ
ซึ่งน่าจะเป็นจังหวัดเดียวในภาคนะครับที่ที่ทำกิจกรรมนี้นะครับ
อืม
ทางโลตัสเขาได้ ร้องขอนะครับขอความร่วมมือทางบริษัทกลางเข้าไปทาง
ครับ
ก็เป็นโครงการที่ ดีนะครับก็เลยสนับสนุนนะครับก็
แจกฟรีเลย ครับ
อย่างน้อยเด็กหนึ่งร้อยคนก็ปลอดภัยครับและเด็กเขาอยากสวมใส่นะครับดูอาจารย์ดูหมวก
ครับผม อา
รณรงค์ให้เคยชินกับหมวกนี่
รักมากเป็นยอดมนุษย์เป็นอะไรของเขา
ครับผมครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณไก่ครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณไก่ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์สวัสดี
สวัสดีครับคุณ
ครับ ถ้าเผื่อเราสันนิษฐานนะครับ ก็วิเคราะห์ได้ว่า
อืม
หนึ่ง คือเกิดจากการที่คนที่ขับรถ Camry นี่ขับรถเร็ว
ขับเร็ว
ประการที่ สอง คือช่วงเวลาที่โพล้เพล้ด้วยประการที่
อืม
สาม คือรถที่ยูเทิร์นนั้นเป็นรถใหญ่ต้องตีวงกว้างนะครับและเวลาที่ยูเทิร์นก็ช้ากว่ารถปกติด้วย
ครับ
และก็ประการต่อไปก็คือไม่แน่ใจว่าตรงที่ยูเทิร์นนั้นเขาจะมีการปรับถนนให้เล็กลงหรือไม่ ถ้าคือไม่เล็กลงนี่คือตัวรถยูเทิร์นนี่ครับมันจะต้องมีกินเลนซ้ายและค่อยๆยูเทิร์นกลับไปนะครับ
อืม ครับ
จะกินพื้นที่กว้าง ทีนี้
แต่ถ้าขับรถไม่เร็วทุกอย่างก็จบแล้วไม่มีปัญหา
หนึ่งคือถ้าเผื่อขับรถไม่เร็ว มีสติไม่ประมาทก็จบครับผม
อืม
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ
ก็เบรกทัน
ถ้าเผื่อคนที่นั่งอยู่ด้านหลังคาดเข็มขัดนิรภัยก็จะสามารถช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับผม
ดูสภาพรถแล้วก็โอ้โห
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจคนที่ฟังรายการนี้นะครับหนึ่งคืออย่าประมาท
หนักเลยนะฮะ
สองคือเราไม่ชินเส้นทางก็ควรจะลดความเร็วนะครับความเร็วที่เหมาะสมก็คือ
ครับ
เก้าสิบ ร้อยประมาณนี้ครับ
ฮะ
นะฮะ และก็ประการต่อไปคนที่นั่งอยู่เบาะหลัง ควรที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยครับ แม้แต่คนที่นั่งด้านหน้าก็ควรคาดเข็มขัดด้วย
ครับ
และที่สำคัญคือแสงสว่างตรงนั้นเพียงพอหรือไม่นะครับ และที่สำคัญคือคนขับรถยูเทิร์นได้มีการตีสัญญาณไฟเลี้ยวหรือไม่ครับ
ครับ
อันนี้จะต้องช่วยกันดูแลครับ